ศาลเขามีคำตัดสินมาแล้วเนาะ อันนี้มันสิ้นสุดแล้วอะ ก็ขอเช่าก็เสียก็จบ ใช่ไหมก็ไม่ต้องออกหรอกขอเช่าจากการรถไฟเขาก็จบแล้ว คุณดุมดุมสวัสดีค่ะ คุณภูส่งกุหลาบขอบคุณมากนะคะคุณภูขอบคุณเกียรติ ขอบคุณมากไม่ลืมพระคุณเลยนะคะกรุณาสั่งสินค้าแม่ลีน่ายังกรุณามาคอมเมนต์รีวิวให้อีกเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ อายุ66แล้วค่ะ ไอโมซิน แอมชิน06 AIMM ซิน06อายุ66แล้วค่ะ ปาวานเกยเตอร์บอกเมื่อเช้ากินอะไรครับกินต้มแซ่บตีนไก่ ที่สั่งมาจากแซ่บทีมชาติเมื่อวัน2 วันก่อนยังไม่กินเลยแช่ตู้เย็นแล้ววันนี้มาอุ่นกิน อุ่นไมโครเวฟแล้วก็กินข้าวที่เอามาจากร้านลุงพลเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนน่ะ ขอข้าวเปล่าเขาซื้อข้าวเปล่าเข้ามา5 ถุงไงเพราะข้าวที่แถวประตูน้ำมันไม่อร่อยมันแฉะแฉะ เนี่ยก็อิ่มเลยจะกินกับหมูแดดเดียวในตู้เย็นยังมีเหลือนั่นนะ ตำข้าวโพดหมูยอมีเหลือ คอหมูย่างมีเหลือไก่ทอด อาจารย์มอสพรเทวาบอกเบอร์รี่สดชื่นมากเลยนะแม่ขอบคุณอาจารย์มอสนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ชาลดเลย ถุงเท้าทอบอของทหารเสื้อยืดทหารกางเกงวอร์มกางเกงใน ไปให้ทหารที่ช่องอานม้าเลยเพราะตอนนี้มันจะแบบ กำลังแบบ ผูรั้วลวดหนามไอ้ทหารเขมรก็มาลื้อ2 ครั้งแล้ว เฮียกิจบอกแม่เจ็บคอไหมตอนเช้าอ่ะนอนอยู่อ่ะเจ็บคอ เจ็บคอมากเลย P888บอกรสชาติเป็นยังไงครับอันนี้นะคะ ชาไทย ไม่มีนะ คุณจินดาบอกคนไปเจรจา ทหารทุกเหล่าไปเจรจาเอาเขาส่งเสนาทหารเสนาธิการทหารเรือเสนาธิการทหารบก เสนาธิการทหารอากาศไปแทนค่ะ แต่ว่าท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปด้วยนะเมื่อวานนี้ที่เจรจา JBC 7 สิงหาคมแล้วก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี พลเอก ชื่ออะไรอ่ะณัฐพงษ์มั้ง นาคพานิชเนี่ย คุณ ออด76บอกสั่งแล้วค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะคุณออดขอบคุณมากเลยนะคะ คุณอ้วนเล่าเรื่องผีบอกชาไทยอร่อยกินแบบไม่ผิดเพราะมีไขมันดีกับขอบพระคุณมากค่ะคืออย่างนี้ค่ะตัวชาไทยนี่นะคะจะมีส่วนผสมของน้ำมัน MCT ชนิดผงก็คือเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบำรุงสมองบำรุงผิวค่ะแล้ว คุณ MAI บอกอาจารย์คะเห็นข่าวออกว่าไม่ยกเลิก MOU นี่คะ เอาก็ไม่ได้ยกเลิกค่ะเมื่อวานไปเจรจาคือเจรจาในกรอบของการหยุดยิง เราเสนอไป13ข้อแต่เขารับแค่10อีก3ข้อเขาไม่รับเช่นข้อที่ว่าให้เขามาเก็บศพเขาไม่ตอบข้อที่บอกว่าให้มาช่วยกัน เก็บทุ่นระเบิดทางไทยเราจะช่วยด้วยมันก็ไม่ตอบแล้วก็ข้อที่ว่าให้มันน่ะยกเลิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็ไม่ตอบ คุณมาสเตอร์บอกว่ากินชาไทยทุกวันอร่อยมากๆดีด้วยขอบคุณมากค่ะคุณมาสเตอร์ขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณมากนะคะ ธนาโชตบอกว่าชอบชาไทยอร่อยครับขอบคุณมากนะคะคุณธนโชตขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่กรุณาเมตตาสั่งสินค้าแม่ยังกรุณามาช่วยคอมเมนต์รีวิวให้อีกไม่ลืมพระคุณเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ภูมิพัฒน์กิจ สวัสดีค่ะภูมิพัฒน์กิจ นี่คุณอะไรอะพลอย มาร์ทช็อป21บอกอยากอุดหนุนชาไทยแม่ไปบริจาคชายแดนไทยที่อพยพค่ะอร่อยมากโอ้ขอบคุณมากนะคะวันนั้นแม่ไปแจก600ซองนะ ไปแจก600ซองที่ศูนย์อพยพที่ศรีสะเกษอ่ะ แล้วก็ไปที่ว่าการอำเภอ2ที่อ่ะแจกไปหมดเลยแจกเงินด้วย หมดไป200,000 <laughs> เสาร์ที่ผ่านมานะคะเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วอ่ะหมดไป200,000 บาท สวัสดีอันดับหนึ่งบอกว่าชาไทยฉันเนี่ยฉันเป็นเจ้าของค่ะ ฉันเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะทำไมเหรอคะถามทำไมคะ ถามทำไมอีสวัสดี มึงถามทำไม จะซื้อก็ซื้อรีบกดเลยอย่าถามมากน่ารำคาญแค่100 เดียว ถามทำไม ไม่มีตังค์จะแดกใช่ไหมแค่100 เดียวไม่มีจะแดกใช่ไหมถึงได้ถาม ส่วนมากพวกไม่มีจะแดกเนี่ยจะคอมเมนต์ถามเยอะเพราะไม่มีจะแดก100ก็ไม่มีปัญญาซื้อ หมายบอกให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะทำความดีเพื่อส่วนรวมขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท เซียวเซอร์บอกแม่ลีน่าซื้อเสื้อลายทหาร TikTok ไง คุณก็ไปตรงที่มันเป็นตะกร้าขายใช่ไหมแล้วเราก็พิมพ์หัวข้อเลยว่าเสื้อทหารมันจะมีให้เราเลือกเต็มแต่อันนี้เป็นแสกนะคะอันนี้เป็นแสกเดี๋ยวให้ดู เป็นชุดเดรส นี่ค่ะ150 บาทนี่เห็นตรงธงชาตินี่ไหม อันนี้ธงชาติจะซื้อจาก TikTok มา อันนี้150 บาทเป็นแสกนะยาวถึงข้อเท้าเลยแล้วแม่ใส่พอดีเลย 5XL ก็เลยซื้อมา2 ตัวเลย ตอนแรกซื้อมาตัวหนึ่งก่อนแล้วพอใส่ดีเลยซื้ออีกตัวหนึ่ง มันใส่สบายไงใส่สบายแล้วพอดีตัวแม่เลยพอดีเลย ใส่สบายแม่ อ๋อ776ใส่สบาย150เอง ใส่เนี่ย150 บาทเอง ตัวละ150เองอันเนี้ย มีนาบักชุดสวยใส่พอดีเลย มาสเตอร์บอกแม่เลิศมากขอบคุณมากค่ะมาสเตอร์ วีแก๊สบอกว่าอยากเห็นลีน่าจังสู้กับมารีอ๋อก็ตั้งบุ๋มปนัดดาแล้วค่ะ เนี่ยตอนเนี้ย ทหารน่ะเขาตั้งบุ๋มปนัดดาเป็นโฆษกจิตอาสาต่อสู้กับมาลี ขอบคุณมากค่ะช่องสิงโตไทยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณอะไรเนี่ย เลข 8 ส่งกุหลาบมาให้แม่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ FC ทุกคนช่วยกดหัวใจให้แม่หน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะคะ กดหัวใจรัวๆให้แม่หน่อยค่ะ จะได้เพิ่มการมองเห็นค่ะ ทุกๆท่าน มาสเตอร์บอกคุณแม่มีแฟนไหมครับพอมีค่ะ ลูกชายสองหลานสี่ ลูกชายสองคนหลานสี่คน L อะไรอ่ะ I หรืออะไรตัว I มั้ง I หรือ J วะ IU 2005แม่คะ ตอนนี้เขายังไม่หยุดเลยค่ะอ๋อเรายังประมาทไม่ได้ค่ะ พอเราออกจากที่เรา ตอนนี้เราคุมอยู่อะเว้นปราสาทตาควาย ตัวปราสาทอย่างเดียวนะ มันยังมีทหารเขมรอยู่ในนั้น3 คน เรายังไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ามันวางระเบิดทุ่นระเบิดเต็มไปหมดเลยอ่ะเข้าไปก็ขาขาด เรายังต้องอยู่ในพื้นที่ที่เรายึดไว้ทั้งหมดเพราะว่าพอเราออกมามันก็เข้าไปยึดเลย โซเรียว โซเรียวโซเรียวบอกคนสวยของผมขอบคุณมากค่ะโซเรียวขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากมาก กาวินบอกว่าทหารเขมรตัวเยอะไหม100,000 คน Thai people love peace บอกเสื้อสวยครับขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ